เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีปัญหาขอให้มีกำลังใจ เพราะสิ่งที่เคยมีปัญหาก็จะคลี่คลายในไม่ช้า เรื่องของการงาน อุปสรรคที่เคยถ่วงความเจริญของคุณ ก็จะเริ่มลดน้อยลงไปแล้ว ความสำเร็จเริ่มเกิดขึ้นทีละนิดทีละนิด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีแนวโน้มที่จะครองรักกันไปอีกนาน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนดีเข้ามารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้คุณจะสามารถหาเงินได้มาก แต่จะหมดเงินไปกับที่อยู่อาศัยหรือยานพาหนะ เรื่องของการงานมีเกณฑ์เจองานหนักแบบรุมเข้ามาพรวดพลาด ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ นอกจากจะเป็นที่ปรึกษากันและกันแล้ว ยังคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการแก้ปัญหาอีกด้วย ส่วนคนโสดมัวแต่ทำงานสร้างตัวจนลืมคิดเรื่องของความรักไปเสียสนิทสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน เรียกว่าเจอมรสุมรายจ่าย เพราะช่วงนี้หันหน้าไปทางไหนก็มีแต่เรื่องรายจ่ายทั้งนั้น เรื่องของการงานคุณจะเหนื่อยแต่ก็คุ้ม เพราะอีกไม่นานความก้าวหน้าของคุณก็จะก้าวมาสู่ความสำเร็จแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างปากแข็งไม่ค่อยเผยความรู้สึกให้กันและกันรับรู้ ส่วนคนโสดมีอุปสรรคหลายอย่างที่เข้ามากัดฝาง จึงทำให้คุณต้องโสดอยู่อย่างนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามาแบบรัวๆ แม้ว่าจะมีรายจ่ายเข้ามาประชิดตัวก็ไม่หวั่นเรื่องของการงานจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานแบบสุดๆ ช่วงนี้ขอแนะนำให้คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงาน ซึ่งผลลัพธ์จะได้คุ้มค่า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ อุปสรรคปัญหากำลังจะผ่านไปแล้ว ความสุขก็กำลังจะเข้ามาแทนที่ ส่วนคนโสด ความรักครั้งนี้ต้องใช้เวลาพิสูจน์ใจและค่อยๆเรียนรู้กันไปทีละนิดทีละนิดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน หากสำรองเงินไว้ก่อนจะปลอดภัยที่สุด เพราะรายจ่ายและรายได้ไม่ค่อยสัมพันธ์กัน เรื่องของการงานช่วงนี้ชีวิตของคุณต้องก้าวเดินต่อไปด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้น จะไปหวังพึ่งพาคนอื่นไม่ได้เลย แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อย แต่วันข้างหน้าก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักตอนนี้ต่างคนต่างรักกัน ซึ่งไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามารักมาชอบ แต่จะเป็นคนที่ไม่ตรงสเปคคนก็เท่านั้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณถือว่าดี แต่อย่าเพิ่งเสี่ยงโชค เพราะลาภที่แน่แท้ที่สุดก็คือลาภจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง เรื่องของการงานดวงชะตาของคุณตอนนี้ดีขึ้นแบบขั้นบันได ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ชีวิตจะก้าวไปข้างหน้าชนิดที่แบบฉุดไว้ไม่ได้แล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงมาก ส่วนคนโสด หากมีความรักต้องอดทน เพราะความรักจะเข้ามาในไม่ช้าแล้วสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้จะควักเงินจากกระเป๋ามาใช้ที่ไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะช่วงนี้จะประมาทเรื่องของการเงินไม่ได้ เรื่องของการงานคุณจะเหนื่อยหน่อย เพราะมีภารกิจเข้ามาให้พิชิต ต้องอาศัยความอดทนและเพียรพยายามอย่างมาก ถึงจะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีปัญหาซึมลึกที่ควรแก้ไข หากมีอะไรที่ค้างคาใจอย่าปล่อยไว้ให้นานจนเป็นรอยแผลทิ้งบนหัวใจ ส่วนคนโสดโสดแบบสนิทเงียบมาก ไม่มีเรื่องของความรักเข้ามาเลย ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ